สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเที่ยวกับปิ่นวินเข้าครัวนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงปิ่นเข้าครัวนะคะ เราก็จะมาทำเมนูง่ายๆสไตล์ปิ่นเข้าครัวกันนะคะ ผัดหมูหน่อไม้ดองค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงลงไปนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อหมูนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็มาใส่หน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันกับหมูกับพริกแกงค่ะ แล้วเราก็มาเติมน้ำนิดนึงค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็มาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ ก็ใส่ซอสนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่รสดี ใส่น้ำปลานะคะ เอามาคลุกเคล้าอีกรอบค่ะ คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้น้ำเดือดสักพักค่ะ แล้วเราก็มาโรยด้วยใบกระเพรานะคะ เพื่อโรยเพื่อที่จะให้มันดับคาวนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมของใบกะเพรานะคะ ให้มันมีสีสันน่ากินนะคะ ทิ้งไว้สักพักนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดหมูหน่อไม้ดองค่ะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ